ไม่เป็นไรครับผมก็ใครที่ยัง Bad Valentine อยู่ ขอให้เจอคนที่ใช่เร็วนะครับผมก็ที่นี่เมื่อกี้นี้ก็ไปกินข้าวมานะครับผมก็มีทั้งแบบว่าหนุ่มหล่อสาวสวยมากมายคนเชียงรายน่ารักเยอะมากนะใช่ไหมครับ ใช่นะครับผมคนเชียงรายน่ารักหลายคนมากนะครับก็ดีใจที่แบบว่าเอ้ย ทุกคนแบบว่ามาวันนี้มามาให้กำลังใจกันนภัสเยอะมากแล้วก็มา ได้ข่าวว่าจะสมัครคอร์สกันเยอะมากเหมือนกันใช่ไหมฮะ เฮ้ย คลินิกเขาดีมากนะครับ ไม่เชื่อต้องถามคนที่ <laughs> คนที่ทำมาแล้วพี่ผมไปทำมาคือไม่ได้เจอพี่เขานานเขาไปทำมาเมื่อวานนี้ที่ เอฟ บี ชั้นสองเนี่ยขึ้นไปแล้วก็แบบว่าปรึกษาหมอว่าหน้าทำอะไรดีครับเขาก็บอกว่านี่นะทำมันนี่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 ปุ๊บวันนี้ผมมาเจอเขาตั้งแต่แบบในรอบในรอบแบบหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเฮ้ย ทำไมหน้าใสขึ้นทำไมแบบว่า หน้าดูแบบว่ามีออร่าขึ้น ออร่า ออร่า ผมพูดผิดตรงไหน ถูกแล้วใช่ป่ะ ออร่าคืออะไร ไม่ใช่น้ำดื่ม มันคือไอ้นี่ คือมีมีแสงบนหน้า เออช่างมันเถอะ นะครับคือหน้าใสขึ้นดูดีขึ้นนะครับผมบอกแล้วว่า look good for sure แน่นอนนะครับผม เอฟ บี Medical Clinic นะครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งต้องบอกว่า ก่อนที่ผมจะมาวันนี้นะครับก่อนที่ผ่านมาก็จะมีศิลปินมากมาย นะครับผมตรงนี้ฮะ นะครับไม่ว่าจะเป็น พี่ฮั่นนะครับพี่ฮั่น ตูมตามนะครับผมน้องสิงโตแล้วก็สุดหล่อคนนี้นะครับผมวันนี้ กันนภัทรแล้วพรุ่งนี้ยังมีอีกนะครับพรุ่งนี้ยังมีอันนี้คือ ตาตั้นตาตั้นนะครับ ผมก็เพิ่งรู้จักเขานะครับผมก็ก็ขอให้พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันแล้วก็แล้วก็ใครที่สนใจอยากสมัครคอร์สด้านบนก็ไปได้แล้วก็ด้านหน้านี้ก็มีให้คุณได้ปรึกษาแล้วก็แล้วก็เลือกว่าคุณอยากจะสมัครคอร์สไหนนะครับผมให้คุณได้แบบว่าโดยเฉพาะแฟนคลับผมนะแฟนคลับที่ตามมาจากกรุงเทพหลายคนก็รู้สึกว่า เกินวัยแล้วเกินวัย ช่วยได้ช่วยได้เอาละเพลงต่อไปเพลงนี้เมื่อกี้นี้แบดวาเลนไทน์ไปแล้ว ต่อไปผมก็เป็นคนที่มีความสุขบ้างดีกว่า นะครับผม